ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ทางแฟนเพจแล้วก็ทาง YouTube มณี channel นะคะ วันนี้แอดมินนะคะเดินทางนะคะมาตามนัดมาตามสัญญานะคะที่ อาจารย์แซมนะคะ จะปล่อยให้ท่านผู้ชมทั่วประเทศนะคะ ตัวเด็ดๆในวันนี้นะคะเนาะ ค่ะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่ อาจารย์แซมนะคะ จะปล่อยให้แอดมินก็ไม่พลาดนะคะ ที่จะเดินทางมาเกาะติดนะคะ ตัวเด็ดๆนะคะให้กับท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องได้รับชมนะคะทางแฟนเพจนะคะ แล้วก็ทาง YouTube นะคะเดี๋ยวเรา ไป เข้าไปในงานพร้อมๆกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็ยัง ผู้คนกำลังเดินทางมาเรื่อยๆนะคะ ท่านผู้ชมเนาะค่ะ รอดูรอชมนะคะว่าปู่จะปล่อยให้ตัวไหนกี่ตัวนะคะ ในงวดเมื่อ นี้นะคะ งวด สิบเจ็ด มกราคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ งวดเมื่อกี้อาจารย์ให้ เก้าแปดหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีแล้วก็รวยๆไปตามอาจารย์พร้อมๆกันเลยนะคะ
อาจารย์อ๋อมนี่คืออะไรอ๋อมฐาน อ๋อมก็แซมนั่นแหละอาจารย์อ๋อม อาจารย์แซมเนี่ย
อ๋ออาจารย์ปล่อยแล้วนะคะ ปล่อยไปแล้วหก
มาแล้วนะครับหกนะครับผมตัวแรกนะครับผม
หก หกนะคะท่านผู้ชมเนาะหกมีสามตัวนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเก็บ
แล้ว
สิบเจ็ดมกราสองห้าหกเจ็ดนะคะอาจารย์แซมเกาะแก้วนะคะ
ป้ายแป๊บหนึ่งให้นางรำก่อน เดี๋ยวไม่เป็นไรงวดนี้เอากอง
ค่ะเดี๋ยวค่อยปล่อยต่อ
งวดนี้วันที่สิบเจ็ดจะลุกเป็นไฟ
เดี๋ยว
ออเดอร์ออเดอร์
อ่ะเก็บเลยค่ะเก็บ อาจารย์บอกว่าปล่อยให้แค่นี้ก่อน
เดี๋ยวให้นางรำรำก่อนเนาะเดี๋ยวก็ เอาอีกสองตัว
เอาอีกสองตัว
เดี๋ยวรอนางรำรำ
รอนางรำรำก่อนนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะปล่อยให้อีกเด้อนะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวรอดูให้กันรำเสร็จก่อน
วิสุทธิเทวาปูเชมิ กาย
นางรำรำเสร็จแล้วเด้อนะคะท่านผู้ชมอาจารย์ก็จะเขียนให้
วาจา จิตตัง อะหังวันทา
แล้วนะคะ
นางพญานาคี ศรีปทุมมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดเพลงก่อน
งานหลาย
ค่ะตอนนี้นะคะอาจารย์แซมนะคะหลังจากที่นางรำ
อ่ะมารอลุ้นกันนะอาจารย์แซมจะเขียนตัวไหนให้นะครับมารอลุ้นกัน
รำเสร็จแล้วนะคะ
เมื่อกี้บอกแล้วว่ามีหกนะ มีหก นะครับ มีหกมีเจ็ด
จะปล่อยให้สามวันติดๆนะคะแต่วันนี้นะคะปล่อยให้เป็นวันแรกเด้อนะคะท่านผู้ชม
มีสอง อ้าว ฟังเตรียมปากกาจดเดี๋ยวอย่าหลงกันนะ มาแล้วนะครับสามตัว เจ็ด หก เจ็ดนะครับสามตัวเจ็ดหกเจ็ด
สาธุสาธุสา
นะครับสาธุนะครับสองตัวนะครับสองตัวมีนะครับสองตัวเมื่อกี้เขียนมาแล้วหกสอง กับหกเจ็ด หกเจ็ดหกสอง หก แปดนะมาทั้งหมดนะครับแหมนะครับมาทั้งหมดตามคำเรียกร้องนะครับตามคำเรียกร้องนะทีเน้นๆนะครับอ่านตัวเน้นน่าจะเป็นหกเจ็ดนะหกเจ็ดหกแปดนะนะ เดาใจอาจารย์แซมอย่างเดียวนะครับตอนนี้แอดประวัตินะครับอาพี่อุ๊ดโชว์นะครับโชว์นะครับมาแล้วนะครับเลขครับโอ้โหหลายคนมากตอนนี้นะครับลุ้นถึงด้านตัวเลขนะครับ
ปล่อยให้แล้วเด้อนะคะ
นะใจเย็นๆครับใจเย็นๆนะครับทีละมุมนะครับ
สอง นะคะเจ็ดหกเจ็ด
อ่ะเดี๋ยวหมุนอาจารย์อุ๊ดหมุนไปฮะอ่าโอ้อาจารย์อุ๊ดหมุนไปแล้วนะ ยังไม่ได้ตัวเน้นเนี่ยยังไม่ได้ตัวเน้นใจเย็นๆใจเย็นๆตัวเน้นนะครับ
อาจารย์จะเน้นตัวเน้นๆนะคะท่านผู้ชม
เอาตัวเน้นหกสองนะครับหกสองนะครับตัวเน้นหกสองนะครับตัวรองหกเจ็ดหกแปดนะครับนะนะครับ อ่าหมุนนะครับอ่าหมุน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 ฟังพี่ฟังพี่บอกว่าเบิ้งมาเห็นขึ้นหลายเนี่ยเอาฟังพูดเห็นบ่เห็นบ่บ่เห็นก็จดเอาเด้ เอา
หลังจากที่อาจารย์นะคะปล่อยตัวเลขไปแล้วนะคะ
สามตัว เจ็ด หกเจ็ดนะสามตัวเจ็ดหกเจ็ดนะครับสองตัว
แห่มา รับชมนะคะขอโชคขอลาภนะคะที่
หกเจ็ด หกสองหกแปดนะครับอ่ะอ่ะพี่อุ๊ดมาฟังนี้พี่น้องนะเอา
อาจารย์แซมนะสำนักอาจารย์แซม
เอา เอาพี่น้องฟังพี่ยังไม่เห็นเอาเอาเอายูทูบเบอร์เจ็ดสองตัวได้แก่หกเจ็ดหกสองหกแปดเด้อพ่อแม่พี่น้องอย่าที่ลืมเด้อนะครับ
ประกาศให้ได้ยินชัดๆเลยเด้อนะคะท่านผู้ชม
สาธุ งวดนี้เด่นหกนับเด่นหกมีหกนับอาจารย์แซมบอกว่างวดนี้มี มีหกแท้ๆคักๆบอกว่ามีหกแท้ๆคักๆอาจารย์แซมบอกงั้นนะครับเอาซื้ออะไรก็ได้ให้มีหกขอเรียนแบบเข้ามาจากไหนเด้อเพราะว่าเพื่อนเพื่อนอาจารย์นอตตี้นะครับ
ค่ะท่านท่านผู้ชมนะคะเลขที่อาจารย์แซมปล่อยในวันนี้
เลขทูบเลขทูบที่ไหนยังบ่ฮู้เลขทูบเด้อ
นะคะก็ตรงกับทะเบียนรถของแอดมินพอดีนะคะ
แปดเก้า เลขทูบแปดเก้า
ทะเบียนรถของแอดมินแปดเจ็ดแปดหกนะคะ
นะครับเลขทูบแปดเก้านะครับ
อาจารย์แซมให้สามตัวเจ็ดหกเจ็ดแล้วก็สองตัวหกแปด
เลขสามตัว
นะคะ หกแปดนะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะหลังจากที่อาจารย์แซมนะคะปล่อยตัวเลขแล้ว
เล่นแล้วเล่นใจ บอกว่าสตางค์
นะคะชาวบ้านนะคะก็มา อ่าแห่นะคะ
ไม่ได้ฝันอาจารย์นั่งสมาธิเห็นเป็นรถสีแดงสองสองหกวันนี้มีหกแน่นอน
แห่มา รอรับตัวเลขตัวเด็ดๆนะคะของอาจารย์แซมนะคะได้ข่าวว่าปล่อยให้วันนี้
หกสอง
นะคะก็เลยมาแล้วโอ้ทีมงานเรามาแล้วนะคะ
อ่า
ทีมงานเรามาแล้วค่ะท่านผู้ชมปล่อยพอดีเลยพอดีเลยนะคะ
วันนี้เหรอ แต่ละคืนแล้ว ตัวเดิมก็หกสองสองหกเลย
โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าเดินก็ หกสองสองหกนะลูกนะ
ปล่อยปล่อยแล้วปล่อยแล้วจ้า
ไปดูเอาเสี่ยงโชค
ไม่ทันเดี๋ยวทันเอาไปจอด
ไม่ใช่ลอตเตอรี่จะหมดอำเภอแล้วเหรอ
จ้าเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ทีมงานนะคะทางบุรีรัมย์นะคะท่านผู้ชม
ก็ เน้นไปที่สองหกหกสอง
ทีมงานของเราทางบุรีรัมย์นะคะเดินทางมาเหมือนกันนะคะในวันนี้ ค่ะ มาแล้วก็เพิ่งจะปล่อยตัวเลขให้นะคะตัวเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมคะ
มีหก นะงวดนี้มีหกนะลูกนะจับหก จับหกไว้เลย งวดนี้ยึดเลขหกไว้นะ
งวดที่ผ่านมาอาจารย์ก็ให้เก้าแปดหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
ไม่มีโอกาสกลับเพราะอาจารย์บอกว่างวดไหนก็แล้วแต่ที่อาจารย์พูดแล้วว่าเลขตัวไหนจะมาก็คือมาตามนิมิตหมายเห็น
เก้าแปดหนึ่ง
เมื่อเมื่อกี้อาจารย์บอกแปดหลักเห็นอาจจะมาล่างก็ได้หรือมาบนก็ได้ไม่รู้ล่ะแต่มีหกแน่นอน หกสองนี่เหยียบไว้เลยให้เน้นๆ อย่าพูดว่าล้านเปอร์เซ็นต์เลย ยังไงก็มีหก
ยังไงก็มีหก
เหยียบหกไว้ให้แน่นๆรักหกไว้นะลูกนะถ้าไม่รักหกงวดนี้นะ รถทัวร์จะคว่ำนะ เออ เหยียบหกไว้ให้แน่นๆนะลูกงวดนี้นะเหยียบหกไว้เลยนะ อ่า มั่นใจมากก็คือหกสองนะลูกนะสองหก หกสองนะลูกนะ มีเท่าไหร่ก็ไปหยิบเอามานะลูกนะ หกสอง อย่าให้อาจารย์พูดไทยเถอะมันเสียวแขว เช็ดแขว
แปดเก้านะครับเลขทูปแปดเก้าครับ
ลอตเตอรี่หมดแล้วเนาะ อ่าอยู่หกนะลูกหกเจ็ดหกแปด ถ้าถือว่าเป็นสัก จับไว้นะเลขสามตัวนะ ไปกลับกันเอาเนี่ยเลยนะเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดหกหกหกเจ็ดอะไรกันแล้วแต่คุณไปเล่นกันเอาเองนะไปทำกันเอาเองเลขมีแค่นี้ไม่ต้องถามอาจารย์ว่าอยู่ชั้นบนหรืออยู่ชั้นล่างอาจารย์ให้ไปแล้วก็ไปทำกันเอาเองไป เล่นกันเอาเอง นะลูกนะ แต่คิดว่ามีหกแน่นอนงวดนี้ไม่พลาดแน่นอน ตามนิมิตเห็นก็มีหกแน่นอน ถ้าจะมาก็มาหกสองนะหกสองสองหกวันนี้ อ่ะก็ ขอให้ลูกศิษย์ที่มาในพิธี วันนี้โชคดีกันทุกคนงวดหน้าให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเหมือนกับ สังขะสิบแปดล้าน อืม
สาธุสาธุค่ะ
อ่าแล้วก็อ่าเสสังนะผลไม้ทิพย์อันนี้ก็สามารถ หยิบไปได้บางนะแม่ครัวมาเอาหัวหมูไปก่อน เดี๋ยวจะไม่ได้กินข้าวเย็นนะแม่ครัว ใจเย็นนะลูกใจเย็นๆใจเย็นวันนี้กองฉลากพลัดมาด้วยวันนี้ อ่ากองฉลากพลัดมาด้วยวันนี้เออ อ่าใจเย็นๆนะลูกเออมา
คนเยอะมากนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูระวังระวังระวังนะระวังเดี๋ยวเดี๋ยวเสียสานี้ ระวังโต๊ะประลัมพิธีนะลูกนะเดี๋ยวให้ด้วย ใจเย็นใจเย็น อย่าเพิ่งแย่งกันอย่าเพิ่งแย่งกันอย่าเพิ่งแย่งกันใจเย็นๆเชื่ออาจารย์เดี๋ยวใครแย่งกันไม่ถูกหวยนะวันนี้ อ่า ว่าเห็นอยู่โชคดี ค่อยๆแบ่งกัน